ย่ำไม่เตะแต่งแล้วก็แต่งกับลูกมึงกันไปนะเนอะ
มึงเล่นไงนี้ได้บอกร่างคุยเครียดแล้วนะ ยินนีม แต่งป้ามันได้เป็นไล่ แต่งลูกกูไม่ใช่มันได้เป็นไล่อะ
แต่งไงไล่เอิ้นนะพวกเกิดลูกสักคนกำไรอ่ะเนี่ย
เตะไหนมึงอ่ะ
เตะปุ้งอะไร
เล่งเปรตเปรตไป เอาตากล้องกูมีเกียรติว่าลูกตามพัวลุยล่าลูกเจ้าเราแต่งงานไปอยู่อีจัน แม่ยายไอ้ควายเป็นกุ้งกุ้งดอนดอนแม่ยายไอ้ควายเป็นกุ้งกุ้งแต่ลูกมึงตามพัวได้ได้ควายจากตัวไหมอ่ะดอน
แต่กูมีควายจูเนอร์อยู่แล้วอย่างไรปรำตัวไปเก้ควายอ่ะได้ ไอ้ไอ้ควาย ป้ามาเตียวยันยงมั้งที่ควายมึง น้ำกุดจนกับควายจูเนอร์ไอ้ก็หักตี ป้ามาจะเวลาวันนัดลาดพอได้แดกป้าก็มั่งป้ามาดัก ก้องกูกันหลานว่ากูยังไม่เบื่อเลยอย่างแม่มควายนี่มันดีๆมาแต่ไหน ยังควายตัวหนึ่งเบื่อมันยังเติงไอ้ไอ้พอตาควาย ตาเก๋ควาย
มึงพ่อไอ้บอกนะมึงหยุดเดี๋ยวนี้ มึงอย่าดูโต๊ะควายนะ มึงว่ารถยนต์มึงดีว่าควาย มึงอย่าลืมนะ ปันปลือปลือรถยนต์มึงงั้นพึงก็พึงผลิต เดี๋ยวควายกูมีมาแต่จะไม่บรรพบุรุษ เพราะฉะนั้นควายมาก่อน
ควายมาก่อนก็รถแซง กันยืนแดกหญ้าอยู่นั่น
เฮ้ยอย่ามาก่อนมาลังมันนั่นแต่ควายมันมีมาแต่โบราณเพราะฉะนั้นควายยอมมีกาว่ารถยนต์
พ่อจนปวดตันโบ ยิงแรกยิงเบือก็เปื่อแล้ว มึงไปแรกกับด็อกเตอร์น้อยเคยเข้ากลางมึงมั่งว่าควายมีกาว่ารถยนต์ กูเห็นในในลาดยังแต่เจอรูมโตโยต้ากันควายดีว่าแต่ก็ไม่สร้างเจอรูมควายกันหรอก ฮะ ทำโปรโมชั่นไปเลยนี่ดาวเก้าสิบเก้าบาทปลอมจอมูก นะ ต่อไปปั๊มน้ำมันเราเปลี่ยนเป็นปอตอควาย จำหน่ายยาคาเก้าห้าเบนซินนะ แล้วเตยันยงนี่กูก็เจอทักช่องไร กูไหวสร้างกาแก่ควายกู ควายอาชีพบงควายนะ
เล่นอย่างเร็วเลย เล่นดูทุกวิ่งเลยโอเค คนละดูทุกควายมึงไม่ใหญ่กว่านี้เลย วิ่ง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  วิ่งจะกูจูนกู โตยเร็วนี่ นี่กูไม่จู
กี่เราหิตายเอิงแล้ว ควายมีขาว่ารถยืนไหนปี้หว่า
นั่นมีขาตรงไหน มึงอย่าลืมว่าคนไทยได้กินข้าวนี่เพราะควาย
เจอควายอู้ไงกินนะ กดหม้อเป็นเนื้อควายฮะ
มันมากดหม้อไหมแต่ควายมันตำหน้า มึงต้องนึกถึงบุญคุณควาย ควายมันใต้หน้าโปลกข้าว มึงอย่านึกแต่แต่อุ้งเลยต้องนึกแหลกโปลก ก่อนที่มีซานั้นมีอะไร
มีโรงพัก
ควายจับปอว ก็ดีเลย
ก็ขึ้นแม่มึง
รู้แล้วแต่กูจะคุยแล้วนะ ไม่เอาเนี่ยกูเลย
ไอ้เจอไรวะ
เจอไงเด้ เตะพระเอกว่าย่อยๆตัวดำๆมัน
เจ้าอ๋อเจ้าอ๋อ
เฮ้ยอันนี้นั่งว่าเจ้ามันเจ้าดาบใครอ่ะ
เจ้าอ๋อดำนางรจนา รจนาเป็นลูกเจ้าตาตามนตาตามนมีลูกเอ้ยทั้งหมดเจ็ดคนเดี๋ยวบักเรียนติดลูกเจ้าอ๋อ
มันรู้เปลี่ยนยันไปยังไงเจอกูแต่ไม่รู้